ก่อนจะไปเราก็มาดู อู้ ซุ้มหัวใจ เรายังสวยอยู่ อู้หู ยังสวยอยู่เลย นี่นะคะ ซุ้มหัวใจที่ FC ส่งมาให้ ยังอยู่ในใจเราเสมอ เรามาดูดอกไม้ อยู่ในสวนด้วย โอ้ย ตายแล้ว FC ตกใจเลย กล้องหลุดมือ นี่จ้า ดอกไม้จ้า สวยจังเลย นี่ค่ะ เอ้า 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 เห็นผู้ชายนี่ทำอะไรคะ
ยายหันมาดู
ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ
เกิดอะไรขึ้นที่ศาลายูโรธิดาเศรษฐีเจ้ามาดู
เกิดอะไรขึ้นคะ
นั่น นั่น
คืออะไรอะ
ก็เด็กวันที่คืนเหรียญโปรยทาน เขามานั่งแกะอยู่ตรงนี้แล้วเอาข้าวมาตัก ตักข้าวมานั่งกินไปแกะเหรียญโปรยทานไป
โอ้ บรรยากาศดีมากเลย โอ้โห นะคะ
เหตุการณ์ก็เลยเป็นแบบนี้นี่เอง
โอ้ย ถ้าเราไม่เดินมาไม่รู้นะเนี่ย
ก็ เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่เมื่อวานไม่มีเวลาไง
เหรอ โอ
เด็กๆไม่เป็นไรเป็นความสุขของเด็กๆเราก็ทำไป
้ เด็กเนาะเด็ก เออ อ่ะ นี่นะคะ เนี่ย พี่เสือ
คือเราดูแลดีไง เหลือแต่มันนอนอยู่นี่แหละ
กลางวันก็แอบเหมือนกันแหละ
ไม่คือเด็กๆอ่ะพอรับเหรียญโปรยทานปุ๊บคนละถุงคนละหอบเสื้อใช่ไหม
โอ้ เออ
แล้วเขาก็หิวไงรอ
เออ
ไม่ได้กินอะไรรอเก็บเหรียญจะออกมาก็เดี๋ยวไม่ทันเก็บเขาเคยรอรอรอจนจบงานนั่นแหละ
เออ เออ
ก็เลยวิ่งไปโรงทานเอาข้าวมานั่งกินไปแกะเหรียญโปรยทานไป
เออ บรรยากาศเนาะ
เราเห็นก็ขำดีเหมือนกันนะ
มันก็คืออยู่ที่กับปู่นี่เนี่ย
ใช่
อุดมสมบูรณ์จริงนะ อิ่มท้องด้วย
ได้ตังค์ด้วย
ได้ตังกลับบ้านด้วย โอ้โห
แล้วบางคนก็ได้น้ำปลาร้ากลับไปอีก
ใช่
คนละ2 ขวด
ได้ผักไปกินอีก
ไม่ได้แค่ขวดเดียวนะก็หลายคนนะได้คนละ2ขวดนะ
จริงเหรอ โอ้โห เออเมื่อคืนนี้
แจกรอบสอง
ปุ๊ก็ตำแตงใช่ไหม ปุ๊ก็ตำแตง ก็ ปุ๊ก็ถามว่าไหนปลาร้ายายอ้อย ก็ในกระปุกไงล่ะเขาว่าอย่างเงี้ยเนาะ เราเตรียมใส่กระปุกเรียบร้อย ยายอ้อยก็เอาปลาร้ามาฝาก เราก็ใส่กระปุกไว้ แล้วทีนี้ปุ๊ก็ว่าไหนปลาร้ายายอ้อย ก็ในกระปุกก็ว่าอย่างเงี้ย พอตำไปเสร็จ เราก็ชิม อันนี้คือรสชาติของปลาร้ายายอ้อยเหรอ ไม่หรอก ปลาร้านัวลุงป้า ลืม ลืมของยายอ้อย เพราะว่าชินกับการตำส้มตำกับ ปลาร้านัวลุงป้าแล้วค่ะ ก็ชิมก็อร่อยดีนะ
ครับ
มันจะพอดีเลยเนาะ
ใช่
แซ่บ นั่นแหละ
แซ่บ
นะคะ FC แซ่บมาก ถ้า FC ท่านใดได้ไปก็ อย่าลืมนะตำส้มตำ
ครับ
กินกันแซ่บๆนัวๆ แต่เสียดายปีนี้น่ะเสือ
ว่า
น่าจะมี ขนมจีนติดไม้ติดมือ FC ไปมั่งไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อขนมจีนแห้งใช่ไหม
ใช่ขนมจีนแห้งน่ะ
อืม
ปีหน้าอย่าลืมนะคะ FC สนับสนุนด้วยนะคะ ปีนี้ก็มันพลาดไปแล้วอ่ะ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งฮันนี่ก็ไม่มีเวลาด้วยแหละ ติดแม่ป่วยติดเตียงด้วย ปีหน้าก็คงได้แหละ
ครับ
เดี๋ยว FC ก็ร่วมกับฮันนี่ก็แล้วกันนะ ปีหน้า
อืม
อาจจะมีนะคะ เพราะว่าได้นี่ไงเสือ
มาทุกปี
ได้น้ำปลาร้าไป
อืม
ได้ขนมจีนไป
ไปคลุกเนาะเออ
ลวกแล้วก็ซาวเลย
อร่อย
แซ่บ ซาวน้ำขนมจีนอ่ะลุงป้า
อืม
ขนมจีนกับน้ำปลาร้าน่ะอร่อยนะ
แม่นแล้ว
บางคนเขาทำอะไรทำซั่วไหม ทำตำซั่วหรือว่าอะไรนี่แหละ
ใช่ บางคนก็เป็นยำก็ได้
นั่นแหละเป็นยำอ่ะ
เดี๋ยวนี้ยำเขานิยมใส่น้ำปลาร้านะ
ใช่ใช่ยำน้ำปลาร้า
อืม
ดูพี่เสือนี่เนี่ย โอ้โห ถ้าไม่ได้พี่เสือนี่นะ ก็คงจะ
หล่อที่สุด
แย่เหมือนกันนะ
ตอนนี้ FC บอกว่าอโลหล่อที่สุดในนาแล้วตอนนี้
ใช่ไหม
มีอยู่คนเดียว
มีคนเดียว <laughs> มีอยู่คนเดียว มีเสือกับปุ๊อยู่คนเดียว
อ่ะเดี๋ยวไปทิ้งขยะแล้วก็ไปเอาไม้ม็อบมาก่อน
ที่
FC อยู่ด้วยกันตรงนี้ไปก่อนนะจ๊ะ
ที่ดูแบบ ยังเด็กๆอยู่นะคะ นอกนั้นก็สวกันหมดแล้วนะคะ
มีสองที่
อ่ะไป ที่ยังดูแข็งแรงหน่อยก็ยังพี่เสือนี่แหละ อ่ะเราไปดูก่อน อุ้ยเราเห็นขวดเดี๋ยวเราหาเก็บขวดก่อน เรามีขวดมาขาย เก็บขวดก่อนนะคะ ว่า ทุกคนก็มาแล้วก็อู้อิ่มหนำสำราญแล้วก็ กลับไป โอ้โห พี่เสือเอ้ยอยู่ฝั่งนี้ก็ไม่กวาดมีไหมเนี่ยจะได้ช่วย นี่ฝั่งนี้ก็มีนะเนี่ย
เอาไม้กวาดมานี่ไง
ไหนอ่ะ เดี๋ยวเก็บขวดช่วยแม่ดาก่อน
เออเดี๋ยวเสือจะได้ตามไปถูโอเค
ไหนอ่ะไม่กวาดไม่มีที่กวาด
นี่ กวาดลงพื้นไปเลยเดี๋ยวเสือเอาที่ตักไปให้
เอาอะไรกวาดมา
กวาดไปก่อน
มาทางนี้ย่า เก็บขวดไปขาย ไปค่าขนม ย่ามาทางนี้ย่า โอ้ย่าก็ไม่ได้ยินเราเลยนะ ย่าก็ เราก็จะกวาดนะคะ กวาดรอพี่เสือนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะกวาดรอพี่เสือนะคะ
เมื่อกี้มาดูไม่เป็นศาลาเท่าไหร่
ขอบคุณมากๆนะคะ FC ที่รักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ ช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ นี่เลยพี่เสือเอ๋ย อยู่นี่ก็ใช่น้อยซะเมื่อไหร่ อ่ะ
ปุ๊ไม่อยู่ก็มียายฮันมาช่วย
เด็กๆเขาก็ มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
ฮะ เหมือนจะทำบิ๊กคลีนนิ่งอีกรอบหนึ่งเลยนะเนี่ย
ช่วยกันช่วยกัน นะ ได้ยัง กี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ตั้งแต่มาปีแรกเลยอ่ะ
ใช่ไหม
4 ปีแล้วเนี่ย
ใช่ไหม4 ปีแล้วนะ
ก็มาไม่กี่เดือนพี่ยูโรก็มอบศาลาให้เลยจำได้ไหมเมื่อก่อนที่อยู่ริมสระน่ะ
ใช่ใช่
เมื่อก่อนตั้งอยู่ริมสระ
เราก็ได้นั่งกันโหลดคลิปกันนะเนาะ
นั่งโหลดคลิป
โอ้โหก็ขอบคุณคุณยูโรนะคะ
ครับ
ที่มีน้ำใจ ให้เรา
ต่อวังปู่ สุดคุ้มมากเลยเนาะ แข็งแรง
ให้ลุงให้ป้านะคะ แล้วก็ให้ยูทูบทุกคนนะคะ ก็คุณยูโรก็ใจดีนะ ก็เป็น FC ที่แบบ
เหนียวแน่น
เหนียวแน่นอยู่กับลุงกับป้าอยู่นะคะ ก็สุดยอดมากเลยยังเป็นกำลังใจให้ ช่อง YouTube เราเสมอมานะคะ
เอ้ยโทรศัพท์ตก ดีนะเป็นรุ่นที่ไม่ชอบเท่าไหร่ตกไปช่วงนึง
อือหือ ไม่ใช่ ถ้าจะพูดอย่างนั้นนะมันไม่ถูก
ไม่ถูกเหรอ
ต้องบอกว่า ไม่เป็นไร เป็นโทรศัพท์ที่แบบทนทาน คู่บ้านคู่เมือง คู่ชีวิตมาตั้งนานใช่ไหม ได้กี่ปีแล้ว
3แล้ว
น่าเห็นไหม แบบทนทานมากใช่ไหม ก็ขอบคุณ โทรศัพท์ดีๆ ถึงดียังไงก็อยากเปลี่ยนเนาะ ใช่ไหม
ใช่
ทำไมมันเป็นโรคอะไรอย่างนั้นเหรอเสือ
เป็นโรคเธอ
เป็นโรคเฮอ ทำไมอายุขนาดนี้ยังไม่หายเห่ออีกเหรอ
อันนี้เขาจะเอาไปบ้านเดี่ยวดีกว่านี่นะ
เขาไป 5G 6G ฉันวิ่งกลับไป 4G
ตอนนี้เขาไม่ได้เอาไปบ้านเดี่ยวใช่ไหมเราก็ต้อง
อีก อะไรนะยัง กลับไป 4G อีกรอบ
ไม่ได้เอาอะไรไปเลยบ้างเลย ไปกับคน
อะไร
ตามไม่ทันแล้ว
คนแดง
โอ้ย นี่เราก็ช่วยกันดูแลนะ สมัยแต่ก่อนเนาะ
อืม
โอ้ยดูแลกันดีจังตื่นเช้ามาก็ มาช่วยกันถู นี่ ให้คุณยูโรนะแบบว่าโอ้ขอบคุณคุณยูโรมากเลย นะคะ ที่ ให้ที่พักพิงกับเรา คุณยูโรก็รวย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 นะคุณยูโรรวยนะ
ถูกรางวัลบ่อย
เออจะถูกรางวัลบ่อยๆเนี่ยจะได้ มาหาเราได้ตลอด สรุปแล้ว ที่ลานองค์ปู่นี่มีแต่ของคุณยูโรใช่ไหม
ๆทางนู้นของคุณบัวชมพู
อ๋อ ของคุณบัวชมพู
คุณยูโรอยู่ฝั่งนี้คุณบัวชมพูอยู่ฝั่งด้านเหนือ
อ๋อ
แล้วปีนี้คุณบัวชมพูมาหรือเปล่าเนาะแม่ดา
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นใช่ไหมฮะ บางทีมาเราก็ไม่ได้ทักทายไม่ได้พูดคุย
เออ FC อย่าลืมนะ อันนี้ไปจุดธูปนะ
FC หลายๆท่านก็ต้องขออภัยด้วยเนาะนะทักทายไม่ทั่วถึงเนาะ
เห็นตรงนั้นนะ
วิ่งกันทั้งวัน
685 FC อย่าลืม เสี่ยงโชคไว้หน่อยก็ดีนะ เดี๋ยว
อะไร
ไปนี่ฮันนี่ก็จะเสี่ยงโชคไว้นะ
อะไรเนาะ
อุ้ย มีรางวัล มีรางวัลไปจุดธูปเมื่อกี้นี่เห็นรางวัล
ก็ได้แล้วรางวัล200,000
ฮะ
ก็ได้แล้ว200,000
อะไรอีกรวยแท้ดาด้าเนี่ย
จริงเหรอ โอ้ย ค่อยว่าจะไปซื้อ เจ้ามาได้ก่อนค่อยแล้ว ค่อยยังไม่ได้ซื้อเลย ไปนี้เราก็จะซื้อ
กระบอกใครเนี่ยก็ใครแจกกระบอกเนี่ยเปลือกกระบอกอยู่เต็มศาลามากวาดเลย
เออใช่ใช่ใช่ เออ
กระบอกใครแจกเนาะโรงทานกระบอกเนี่ย
กับแม่เพชรสมรไทยพร
หลักฐานเห็นเลยนะเนี่ย
อืม
หลักฐานนะดาดา ดาดาจ๋าหลักฐานนะจ๊ะ
จ้า
ถ้าเราแจก มาม่าเหมือนแต่ก่อนนะก็คงจะเห็นกระป๋องมาม่าแล้วนะ
เออ
เออ เพราะว่าเด็กเขาชอบกินนะโอ้โห แต่ปีนี้เสียดายจัง
เวลาไม่พร้อม
เวลาไม่พร้อมนะคะ FC ปีหน้านะคะปีหน้า เดี๋ยวจะแจกอุ้ยถ้าแจกน้ำปีก่อนนะแบบนางรำอ่ะเขารอรำน่ะไป
อืม
กินมาม่ากันโอ้โห
มาม่า มาม่าคนละถ้วย
ร้านแทบแตกนะ
อืม
แตกไม่ทันน้ำต้มเดือดไม่ทันเลย
อืม
สงสัยปีหน้าจะต้องสั่งมาอีก2กระติกนะกระติกน้ำร้อนใหญ่ๆเลยนะ
อืม
เตรียมให้พร้อมถ้างั้นไม่ทัน
น่าสนใจนะโรงทานมาม่าเนาะ
ใช่โรงทานมาม่านะ FC อย่าลืมนะคะสนับสนุนช่องปุ๊นะคะท่านใดที่สนใจก็ปีหน้านะคะบอกไว้ก่อน
อืม ปีหน้า ว่ากัน อืม
ทำแน่นอนใครไม่ทำฮันนี่ก็จะทำค่ะ
อืม
ไม่ทำฮันนี่แจกเองนะคะ อ้าว ตูดพี่เสือ <laughs> ถ่ายตูดพี่เสือแล้ว
ตรงนี้เห็นนางรำเข้ามาเตรียมตัวแต่งตัวอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะตอนก่อนการแสดงอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ ไหนนะเสือเห็นไหม
อะไร
บอกนะ
อ้าวน้ำยังไม่เปิดเลย
เอาจริงเหรอ
อืม
โอ้โหเอากินเลย
กินเลยหิวพอดี
หิวพอดี ขอบคุณองค์ปู่ อ่ะ